สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนเป็นการวิธีใส่เลขหน้านะครับหมายเลขหน้าที่1ในเอกสารแผ่นที่4นะครับหรือว่าเอกสารแผ่นอื่นๆนะครับที่เราจะต้องการ กำหนดให้หน้านั้นเป็นหน้าที่1ครับปกติเวลาเราแทรกหมายเลขหน้ามันครับมันก็จะรันตาม เอกสารเลยนะครับ1 2 3 4นะครับ ส่วนวิธีการทำนะครับก็ไปที่คำว่าแทรกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับไปตรง ส่วนนี้นะครับหัวกระดาษและท้ายกระดาษนะครับจะมีคำว่าหมายเลขหน้าอยู่นะครับกดได้เลย แล้วเราก็เลือกนะครับว่าจะใส่ตัวเลขอยู่ด้านบนหรือด้านล่างนะครับผมจะใส่เป็นด้านบนให้ดูนะครับแล้วก็ เลือกรูปแบบของตัวเลขนะครับว่าจะให้อยู่ตรงไหนนะครับก็เลือกได้เลย เสร็จแล้วก็จะได้ตัวเลขมาแบบนี้นะครับ1 2 3 4นะครับ วิธีการตั้งค่าให้อันนี้ผมสมมุติว่าเป็นสารบัญเนื้อหานะครับ ก็ วิธีการตั้งค่าให้หน้าเนื้อหาของเรานะครับเป็นหมายเลขที่1นะครับให้เรานำตัวนี่นะครับที่เราใช้พิมพ์นะครับไว้ บรรทัดสุดท้ายนะครับ ก่อน บรรทัดสุดท้ายในหน้าของ3นะครับก่อนหน้าที่เราจะเปลี่ยนเป็นหมายเลข1นะครับ ไว้เสร็จแล้วนะครับจากนั้นไปที่เค้าโครงครับ แล้วก็ในส่วนของตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับจะมีตัวเล็กๆเขียนว่าตัวแบ่งอยู่นะครับกดได้เลย หลังจากนั้นนะครับในส่วนตัวแบ่งส่วนนะครับให้เราเลือกตรงนี้นะครับหน้าถัดไปนะครับ นี่ตัวที่เราใช้พิมพ์ก็จะ ขยับลงมาอีกหน้าหนึ่งครับหลังจากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกที่ หมายเลข4ครับ หมายเลขตรงหน้าเนื้อหานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดตรงนี้ออกนะครับ ลิงก์กับส่วนก่อนหน้านี้นะครับ กดออกนะครับให้มันไม่เป็นสีแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับไปตรงนี้นะครับ หัวกระดาษและท้ายกระดาษนะครับ ก็จะอยู่ในเมนูเดียวกันเลยนะครับใครหาไม่เจอก็ไปแทรกหมายเลขหน้าใหม่ได้นะครับ ก็กดตรงหมายเลขหน้าครับแล้วก็จัดรูปแบบหมายเลขหน้านะครับตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับเราเลือกให้มันเริ่มที่นะครับกดตรงปกติจะเลือกตรงนี้ต่อจากส่วนก่อนหน้านี้นะครับให้เราเปลี่ยนเป็นเริ่มที่ แล้วก็ใส่หมายเลข1ได้เลยครับนี่ เพียงเท่านี้มันก็จะเริ่มรันจากหมายเลข1ไป2 3 4นะครับ ส่วนอันนี้ก็ลบไปได้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะหายไป ส่วนอันนี้ก็จะอยู่นะครับ หรือว่าใครจะใส่ในส่วนของถ้าเป็นงานวิจัยนะครับ งานมหาลัยนะครับ ก็จะ ตรงนี้ก็จะใส่เป็นกขคงนะครับ วิธีการทำนะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้เอาตัวพิมพ์นะครับ ไว้บรรทัดสุดท้ายนะครับ ก่อนหน้าที่จะตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วไปที่เค้าโครงนะครับ แล้วไปที่ตัวแบ่งนะครับ แล้วเลือกหน้าถัดไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวพิมพ์ก็จะมาอยู่อีกหน้าหนึ่งแล้วนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกตรงตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ออกนะครับ ลิงก์กับส่วนก่อนหน้านะครับ เลือกออกได้เลย แล้วไปตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ไปตรงส่วนของหัวกระดาษและท้ายกระดาษนะครับ เลือกตรงหมายเลขหน้าครับ แล้วก็จัดรูปแบบหมายเลขหน้าครับ อันนี้นะครับ เลือกตรงนี้ได้เลย รูปแบบตัวเลขนะครับ ก็ให้เราปรับเป็นกขคนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ เริ่มที่กไก่ไปนะครับ นี่หลังจากนั้นก็คลิกที่ว่างๆได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกไข่ขไข่นะครับ แล้วก็จะเป็นเลข1 2 3 4แล้วนะครับ ก็ในส่วนของตัวเลขที่หน้าปกก็ลบไปได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกที่ว่างนะครับ นี่ เพียงเท่านี้เราก็จะใส่เลขหน้าที่เราสามารถกำหนดเองได้แล้วนะครับ ก็หากใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ